สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้7 โมงเช้านะ Good morning.
Can you sleep well?
Yeah.
Yeah.
Sure.
Good, this good sleep.
Yeah.
Yeah.
Very drunk. <laughs>
<laughs> For sure.
You keep him read for me, right?
Yeah, maybe inside.
Oh. I did this one.
Huh?
Ah, this one and this one.
Which one?
Yeah.
This one, huh?
No. Keep it.
Yeah, just left here.
Yeah, just walk to the market.
Okay. See you later.
<laughs> Where you go?
Just buy something here.
Oh.
Go to market.
Yeah.
Bring again.
Yeah.
Okay.
<laughs> ที่นี่คือหมู่บ้านไซนะทุกคน
เผาไซ
คือเขาจะพูดภาษาแบบ ไม่ใช่ภาษาเวียดนามนะ
คือชนเผ่าไซ
อ๋อ
ถ้าเป็นม้งอ่ะจะอยู่สูงสูง
แล้วเขาก็จะบอกว่าตัวเองแบบไม่ใช่เวียดนามมิสนะทุกคน ก็คือแบบ I'm not Vietnamese, I'm Thai เงี้ย
อืม
เออ
แล้วก็นี่ภาษาของฉัน แล้วแบบ บางทีเราพูดภาษา เวียดนามไปเราถามเกี่ยวกับเวียดนามเขาก็ไม่รู้นะ
ไปลองข้าวยำดีกว่า เนี่ยมีปลาอย่างงี้ด้วยเห็นไหม
อ๋อ
ลูกออสเหรอ
เออปลาเล็ก
อะไร
ลูกปลาเล็ก
มั่วเรา เนี่ยขนมไข่หงส์ทุกคน อร่อย
ปิ้งตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
เออทอดแต่เช้าเลย ทั้งวันอ่ะ นี่มีเนี่ยนี่ชานมไข่มุกอ่ะ แล้วก็ขนมแล้วก็มีข้าวเนี่ยด้วย
เออ
Xôi này, muốn Hàn Quốc à? Xôi
เนี่ย
đẹp lắm, dẻo lắm.
อ๋อข้าว ข้าวโพดเหรอ
Lấy 5.000 nhá.
อืม
Có vừng mà. Nhá, 5.000 nhá.
How much, how much, how much?
Nhá.
อ๋อ 5.000
น้ำงี้เท่าไหร่
เนี่ย 5,000
กินอยากกินอีกก็กิน
อ่ะอย่า sure เอามา เอามา ลองหน่อยมีคนเขาก็จะ หยิบข้าวมา แล้วก็โรยอะไรไม่รู้ถั่วถ้ากินแบบคล้ายๆข้าวเม่าอ่ะ กินอะไรครับ
อันนี้เหมือนกะหรี่ปั๊บอะ
อ๋อ ลองชิมเปล่า เนี่ยคุณยายเขาแบบว่าห่ออย่างนี้นะทุกคน
อันนี้
2,000อันละ2,000
ดูตังค์
อันละ3กว่าบาท300กว่า
ถ้าอยากกินสองอัน
ได้เลย How much?
Lấy
Bao nhiêu?
Hả?
Bao nhiêu?
1.000.
1.000.
Cái này 3.000.
1.000 3.000.
เนี่ย
Cái này 3.000.
3.000.
เอาอย่างละอันไหม
Nó 2.000.
3.000.
2.000.
3.000.
1.000 2.000 À, hai
Hai cái về
cái hai cái.
nè, 2.000.
À,
Chị này à?
à, hai hai.
Chị này cho nó bú về này nó nhầm đi cô.
À, à, một một một.
หมดหมดหมด
Ồ, lấy cái kia muộn mà.
ได้หมดอ่ะ
Vâng, đấy.
นี่
เราก็สามารถราดซอสไปได้เลยทุกคน
ไม่ละ
9 là 10 11.
โอเค
เท่าไหร่
1,100
Ừ, này ăn phát nừng.
1,100
Ừ. Con Tây à?
คนใต้
Ờ, con Tây mà phá Tây mà.
เออเออ
Ờ, Tây, Tây thì làm mà. Cứ phải là Lai Châu à?
I don't know.
Nó mà là phải Lai Châu vào Hà Nội. Rồi.
Can you speak Thai?
Hả?
พูดไทยได้เหรอครับ
Con Thái. Thái à, Thái trắng.
อืม
อ๋อไทยจัง <laughs>
เมื่อกี้กิดบอกว่ากิดจะซื้อข้าวใช่ปะแล้วกิดบอกว่าไม่เอา
อ่า เออ
คุณป้าก็จะตักแล้วเพื่อนคุณป้าบอกว่า มาเอามาเอามาเอา
ไม่ อ๋อใช่เหรอเออเออใช่ใช่เขาได้ยินอยู่
เออเขาก็หันไปมองแบบเฮ้ย เหมือนไทยเลย
เออเออ
แต่ไม่แปลกเพราะว่าเมื่อคืนเจ้าของ hotel พูดนับหนึ่งสองสาม
รู้เลย
เหลา คือที่นี่เรียกเหล้าว่าเหลา
อืม
เหลา
เออ
แล้วเขาก็ถามว่าที่ไทยอ่ะเรียกว่าอะไรเหล้า ฮะเหล้า มงมงอ่ะมงอ่ะคือเมา
เมา
ใครอ่ะคือก็คือเมาไงแล้วเขาบอกว่า แบบเมาที่นี่เรียกว่ามง เหลามง
อ๋อ เหลาโมง
เออเขาบอกว่าที่ไทย
เมาเหลา
เออที่ไทยเรียกว่าเมา แต่ว่าก็จะเรียกจะพูดว่าเมาเหล้าเขาบอกอ๋อเมาเหล้า
อืม <laughs>
แล้วเมาเหล้าก็พูดกับทุกคนบนโต๊ะเลย
อืม
อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งเศสก็เมาเหล้าทุกคนก็เมาเหล้า
อืม เมา so เมา I'm pretty เมา
อืม
ก็คือแบบ
เฮ้ยเหมือนไทยเลย
ลุงฝรั่งเศสนี่คือแบบชมเมืองไทยมากเลยนะแบบว่า
เปิดแผ่น
very nice very nice but the best of Thailand เกาะอะไรอะเกาะพะงัน
รักมากรักมาก แล้วเขาก็ไม่ชอบข้าวสารมากๆโคซันรุตเขาคือเขาพูดอังกฤษไม่ชัดคือเขาเป็นคนฝรั่งเศสไง
ล่ะ อืมใช่พูดอังกฤษไม่ค่อยได้ Wanna coffee sure ได้เอาดิ คาเฟ่ซัว
Cà phê sữa, cà phê sữa đá.
yeah คาเฟ่ซัวดา โมให้ yeah เออคุณลุงครับชอบมากชอบคนไทยมากแบบว่า Land of Smile
เขาอยากคุยกับเรามากเลยเว้ย
เออใช่แต่เขา
แล้วเขาก็อยากเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยฉันไปเที่ยวประเทศคุณมานะฉันอยากเล่าให้ฟังว่าฉันไปตรงไหนมาบ้าง
อืม เออ
ซึ่งที่เขาเปิดมาฉันบอกว่าโอ้ I never to go เขาบอกว่าฮะเขาตกใจเขาบอกว่าคือเขาไปเกาะหลักเขาหลัก
เออ
เออเขาหลักอันเนี้ยชาวต่างเขาศกเออเขาศก
เขาศก ศก
เขาไปบ่อยไหมตรงเขาศกแล้วก็เขื่อนอะไรนะ
อืม
เขื่อน
<laughs> ไม่รู้
<laughs> เขื่อนที่อยู่ภาคใต้อะสวยๆอะ
เออเห็นคนแนะนำเยอะมากเลยนะเขาศกอะแต่ไม่เคยไปเลย
ใช่แล้วเขาก็ไปเกาะพะงัน
อืม
แล้วเขาก็ไปเกาะยาวเกาะยาวน้อยเกาะยาวน้อยก็สวยเขาเคยดูสารคดีสวยมากยาวน้อยยาวใหญ่อะแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
เนี่ยเขาไปพักตรงนี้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 มานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เปิด
อืม
map ให้ดูเว้ย
อืม
ฉันก็ถามว่า where is this อ่ะมันอยู่ตรงไหนมาเปิด map ถือ map มาเปิดแล้วก็กางเงี้ย
เออ
ไม่ได้ถ่ายทุกคนดูเพราะว่าเมื่อคืนแบบ
เมา
เมา
โซเมา
เขาเปิดอย่างนี้ให้ดูวืบวืบแล้วโทรศัพท์เขาเล็กๆอ่ะ แล้วเขาก็ชี้ชี้ให้ดูแล้ว ไม่มีที่ไหนจากที่ที่เขาบอกโอ้ I never to go แบบฉันไม่เคยไปเลยเขาแบบตกใจว่า you ไม่เคยไปได้ยังไงประเทศ you สวยขนาดนี้นะเขาบอกว่าที่นี่สวยมากแบบ it's amazing it's แบบโอ้สวยแบบหาดดีมากหาดแบบดีแบบ sand แบบยาวเขาบอก long ยาว beach อะไรอย่างเงี้ยของ long อะไร beach นี่จะยาวอ่ะเออ
ได้ยาว
เขาพูดพอเขาเมาอ่ะ เขาจะพูดฝรั่งเศสรวมกับอังกฤษไปทุกคน
<laughs>
แล้วฉันก็แบบนั่งฟังตอนฉันนั่งฟังฉันก็แบบเฮ้ย มันไม่ใช่ภาษาฝรั่งอังกฤษนี่หว่าสักพักเขาสมมติจะเออเออ แล้วเขาก็เดือนดึงสติได้แล้วเขาก็พูดภาษาอังกฤษคุณลุงน่ารักมาก
บางทีเขาก็นึกคำไม่ออกเขาพูดฝรั่งเศสมาแทน
ใช่ใช่แล้วบางทีเขานึกสถานที่ไม่ออกเขาก็เรียกลูกชายคนโตเขามา
เออ
เออบอกหน่อยซิว่าไอ้ตึกสูงๆอ่ะที่อยู่ในกรุงเทพแบบมันคือตึกอะไร ลูกก็แบบบิบิยุกบิยุกบิยุก
บิโยเกะ
บิยุเกะ
บิโยเกะ
บิยุเกะ อ๋อเขาบอกอ๋อใบหยกyeah ใบหยกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดถึงข้าวสารอ่ะ แล้วก็พูดพูดพูดไปแล้วเขาก็บอกว่าถนนอะไรนะถนนอะไรนะสถานที่อะไรนะที่ฉันไปแล้วฉันไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาพยายามบอกเรา
Sữa đá.
กำเอิญเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนกันนะ
Thank you.
แม่
Thank you
ทุกคนดูปริมาณนมนะ บอกเลยว่าหวานแน่นอน
ไม่มีสูตรนะ
เขาชอบเมืองไทยมาก แล้วเขาก็ไปพักแถว แม่น้ำเจ้าพระยาด้วย แต่เขาจำชื่อโรงแรมไม่ได้เหมือน I can't remember แบบ this hotel เขาเดินทางยาวมากเลยเนาะคุณลุงฝรั่งอ่ะ
อืม เดือนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาอยู่ไทย1 เดือนเขาอยู่ เวียดนาม1 เดือนแล้วก็ไปบาหลี1 เดือนเขาเรียกอินโดนีเซีย
อืม next station เขาบอกว่าบาหลีอินโดนีเซีย เขาชอบมาก เมียเขาว่าดูชอบมากแบบ ดูชอบคนไทยมากเขาบอกว่าแบบ คนไทย very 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 kind อะ แปลว่าใจดีอะ ใครๆก็พูดอย่างนั้น
เขาบอกว่าไทยยิ้มง่ายมาก
อืม <chuckles> เหมือนเราสองคนอะ
ดูเราก็รู้ละ
ฟังคุยกับเพื่อนไม่ทันเมื่อคืนก็นั่งขำอย่างเดียว เพื่อน3คนอะตัวจี๊ดอะคุยไม่ทัน
อันนี้นะ อะไรไม่รู้ ไม่รู้อะไรเปิดไส้มาดูก่อน
อันนี้เขากินกับซอสพริก
อ๋อ
แต่เราไม่ได้ใส่ซอส คุณยายเหมือนถามว่าใส่ไหมบอกว่าไม่ใส่
ไม่มีอะไรเลยแป้งทอดนะ
มันก็คือแป้งอันนี้มาคิดว่ามันคือแป้งอันนี้
อืม
แต่เอาไปทอดมันไม่ใส่ไส้ ปาท่องโก๋
น้ำมันนี่ชุ่มเลยนะคุณ
What is
กะหรี่ปั๊บ
ไส้เค็ม
ไส้อะไรไม่รู้
น่าจะไส้เค็ม
ไส้วุ้นเส้นอ่ะ วุ้นเส้นแล้วมีเนื้อผัดๆนิดนึง
อะไรที่มีเส้นๆอ่ะคนที่นี่ชอบ
อือหือ
มันทำให้อิ่มเป็นไงบ้าง คือจริงๆอ่ะไม่ได้อยากกินอันนี้นะ เพราะว่า คิดว่ามันน่าจะทำไว้นานแล้ว
เหรอ
ดูจากลักษณะถุงของคุณป้า แต่เราอยากลองไง ก็ไม่เสียหาย ทุกคน
แป้งทำไม่นานนะทุกคน
แสงสวยจัง ขนาดยังไม่มีใครอาบน้ำ
ใครจะไปอาบบ้าเปล่า <laughs>
หนอม
Tiens, tu lui montres. Tu sais que le jeune homme, il est thaïlandais, Victor? Tu lui montres ton éléphant?
Made in Thailand.
Oh, it's from Thailand?
Made in Thailand.
Chang.
Chang.
Chang. Yeah.
Pas de nom.
แทมเอ้ย <laughs>
อะไรเรียกฉันเหรอ
ใช่
ทุกคนตรงนี้สวยมาก ก็เลยแวะถ่ายรูป เดี๋ยวทุกคนดูนะ
So nice.
ว้าว สวยมากก็คือถ้าเกิดว่ามีหน้าสีเขียวๆนะ สวยกว่านี้อีก ว้าว มันสวยปะ
สูงกว่านี้
กี่สื่อดิ
เย้ วู้แดดแรงมาก ก็คือคนขายของเขาเลือกตามเดินตามแพมนะ ไม่รู้ซะแล้วว่าแพมโหดขนาดไหน <laughs> ดูทุกคนสวยมาก คือแบบเดินเล่นน่ะ ดูดิ เดินไปตามเนี่ย คือสวยอ่ะ บอกเลย เดินเล่นก็สนุกนะทุกคน เช่ามอเตอร์ไซค์จอดก็สนุก ปกติเขาเดินกัน5 กิโลเมตรตรงเนี้ย ก็คือหน้ามา trekking มากเลยนะทุกคน คือแบบว่าทริป trekking แล้วก็มีไกด์แบบ ไกด์ก็ไม่แพงด้วย เดินอย่างเดียว เดินไปข้างบนนู้น เดินชมหมู่บ้านนะ แล้วเขาก็เล่าประวัติให้ฟังเนี่ย น่าสนุกมาก เอาจริง
ว้า ขนาดไม่มีน้ำอะเนี่ย
นี่ขนาดแบบ ขนาดไม่มีนานะ
แล้วก็ไม่มีนา
ไม่มีนาจะขนาดไหนอะคิดดูดิ
สวยมากเลยนะ
ทุกคนสวยมากเลยนะ
เขาบอกว่าแบบเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบมีนาขั้นบันไดสวยที่สุดในโลกนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันเป็นหน้าแบบหน้าทำนาใช่ไหมแล้วเรานั่งกระเช้าขึ้นฟานซิปันอะ แล้วมองลงมามันจะเป็นวิวทุ่งนาสีเขียวเราเป็นนาขั้นบันไดอะ
โอ้โห
อย่างสวยเลย
ดีมาก
ใช่
น่าไปมาก
ใช่ แต่ช่วงนั้นก็จะ
คนเยอะ
คนเยอะแล้วก็ทุกอย่างมันจะแบบแพงหมด
แพงอ่ะ อ๋อเหรอ
ใช่
เนี่ยเราพักที่เดิมของเรา
เขาบอกว่าแบบ เจ้าของ hotel เมื่อกี้น่ารักมาก แบบจะกลับมาวิ่งมากอดแบบว่าแบบ I hope to see you again นะที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย
Hello, where you from?
Thailand
You motorbike ah?
Motorbike
Yeah, you have motorbike?
Motorbike
Yeah.
Motorbike
Yeah.
Yeah.
ไปไปไป โค้งไปเลยค่ะที่รัก ใช่ค่ะโค้งไปเลยค่ะ สวยมากเจอนาขั้นบันไดตลอดทาง
อุ้ยน้องเล่นคนเดียวอ่ะไป
ว่าได้เมื่อจากเทือก็ต้องมาเจอกองทัพคุณย่าอีกเด้